สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พรรณแปลงกรีนเฮ้าส์ จะพามาชมระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ พิกัดวันนี้อยู่ที่บ้านท่าลำดวน อยู่ใกล้ๆห้วยสีทนของเรานี่เองนะครับ ว่าแล้วเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ ทางลูกค้าเนี่ยต้องการ ให้แยกเป็นสามโซนด้วยกันนะครับ โดยโซนแรกเนี่ยจะใช้ควบคุมโรงเรือนขนาดหกคูณยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ โรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะ จะทำต่อนะครับ ก็คือเป็นโรงเรือนที่สองที่สามต่อไปเพื่อที่จะควบคุมนะครับ ตรงนี้ จากการออกแบบก็คือจะใช้หัวมินิสปริงเกอร์อยู่ประมาณ หกสิบแปด หัวด้วยกันนะครับ โดยมอเตอร์ปั๊มที่เราเลือกใช้ในการคำนวณตรงนี้นะครับ เราจะใช้ มอเตอร์ปั๊มขนาด หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ โดยมี capacity อยู่ที่ สามร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ ในตู้ control ของเราเนี่ย เราก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งระบบ manual ก็คือสั่งการด้วยคน และก็ระบบ auto ก็คือเป็นแบบอัตโนมัติ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ สิบหก โปรแกรมด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็คือทางลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ โดยการเบื้องต้นก็คือง่ายๆเลยครับ ก็แค่กดมาที่ auto นะครับ งานจะ delay อยู่ ห้า วินาที ไฟก็จะมาเข้าที่ มอเตอร์ปั๊มก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกโซนที่เราจะจ่ายน้ำ อย่างเช่นตรงนี้ยกตัวอย่างก็คือเป็น โรงเรือน โรงเรือนแรกก็จะเป็นโซนที่หนึ่งนะครับ เราก็ select มาที่ auto คืออัตโนมัติ นี่ก็คือ ทำงาน เป็นแบบ อัตโนมัติแล้วนะครับ พอถึงเวลามันก็จะทำงานนะครับ แต่ถ้า ลูกค้าเดินมาเห็น เห็น ผักสลัดของเราเหี่ยว หรืออยากจะให้มันทำงานทันทีเลย ก็สามารถสั่งการเป็นแบบระบบ สั่งการด้วยคนก็คือ manual ได้เลยนะครับ โดยการ select ไปที่ manual นะครับ แล้วก็กดให้มันทำงานได้เลยครับ แล้วก็ทำงานได้เลยครับ จะเห็นว่าตอนนี้ระบบทำงานแล้วนะครับ อ่า สามารถดูในโรงเรือนได้นะครับ ก็คือ ตอนนี้ น้ำก็ไหลแล้วนะครับ อ่า นะครับ อ่ะทีนี้ อันนี้เราทดสอบดูเฉยๆอ่าเราก็ปิดได้นะครับ อ่าระบบก็จะสั่งการปิดทันทีนะครับ ทีนี้เราก็ select มาที่ auto เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้พอถึงเวลา เวลาที่ ระบบทำงานมันก็จะทำงานแบบอัตโนมัติทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นโจทย์ที่ทางลูกค้าได้ ได้ให้มานะครับ เราก็ไปออกแบบแล้วก็ทำให้นะครับ ทีนี้ก็จะมีชุดให้ปุ๋ยน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบ Air Venturi System นะครับ ก็คือ เราจะใช้แรงดูดนะครับ โดยการหรี่วาล์วนะครับ เวลา เวลาเราจะให้ปุ๋ย เราก็จะมาเปิดวาล์วสองตัวนี้นะครับ วาล์วเล็กๆนี่ครับ เปิดตรงนี้นะครับ จากนั้น ตัวนี้ก็จะจุ่มลงไปในในถังถังปุ๋ยของเรานะครับ สมมุติตัวนี้คือถังปุ๋ยนะก็มีมีน้ำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยที่ทางลูกค้าผสมมาอย่างเงี้ยนะครับ แต่วันนี้ไม่ไม่ได้สาธิตให้ดูนะ ก็ ก็ลงก็เปิดวาล์วสองวาล์วนี้นะครับ แล้วก็ หรี่วาล์วตรงวาล์วเมนนี้นะครับ มอเตอร์ปั๊มก็จะก็ทำงานไปแล้วก็หรี่วาล์ว หรี่วาล์วตรงนี้ช่วย น้ำก็ถูกดันเข้ามา ผ่านตรงนี้ดูดดูดน้ำปุ๋ยไปแทนนะครับอ่าก็จะดูดน้ำปุ๋ยเข้าไปไปรดน้ำในแปลงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเวนจูรี่นะครับ นะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ อ่าทีนี้พอเราให้ปุ๋ยได้ครบ ครบตามที่ต้องการแล้ว เราก็ปิดวาล์วตรงนี้แล้วก็มาเปิดวาล์วตรงนี้ให้ให้เหมือนเดิมนะครับอ่าที่หรี่ไว้เราก็เปิดไว้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็มาปิดนะครับปิดทั้งสอง ก็ให้มันทำงาน ตาม ตามเวลาที่ที่เรา ที่เรากำหนดไว้เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเป็นลักษณะของการทำงานของระบบน้ำอัตโนมัติที่ทางร้านพรรณแปลงของเราเนี้ยได้ ได้ออกแบบแล้วก็มาติดตั้งให้ลูกค้าตามที่โจทย์ที่ลูกค้าให้มานะครับ ระบบออโต้กำลังจะทำงานนะครับตอน สิบโมง ครับเหลืออีกไม่กี่วินาทีนะครับ ก็จะทำงานนะครับ อันนี้ก็คือ แปลงผักสลัดนะครับ ที่บ้านท่าลำดวนนะครับ โรงเรือนขนาด หกคูณยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ สูง สามจุดเจ็ด เมตรนะครับ ครับเดี๋ยวรอดูครับอ่ะทำงานแล้วนะครับ อ่านี่คือทำงานระบบอัตโนมัตินะครับ อ่า อันนี้คือทางลูกค้าได้หรี่วาล์ว ไว้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะทำงาน อ่าสองนาทีนะครับ นะครับก็คือ ให้ทำงานสองนาที ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในโรงเรือนนะครับ ครับ ถ้าครบสองนาทีระบบก็จะตัด อัตโนมัตินะครับ อ่า ตอนนี้ครบสองนาทีแล้วนะครับ อ่า ระบบก็ตัดเองอัตโนมัติครับผม